สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานคุณเองจะคาดหวังอะไรบ้างได้บ้างในปีภาพรวมของปี 2024 นะครับผมซึ่งจะเป็นการเปิดเผยพลังงานจักรวาลของทั้งปี 2024 จากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะติดต่อเรื่องของกำไล Amethyst นะครับผม handmade นะหมอปองทำเองนะครับผม นะฮะ ปี 2024 นะครับผมมา ปี 2024 สำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับผมคุณได้ Queen of Wands นะฮะปีหน้าฟ้าใหม่บทใหม่ของชีวิตคุณในปี 2024 นะครับ จะช่วยให้ตัวคุณเองบรรลุเป้าหมายของตัวคุณ Queen of Wands เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะต้องแก้ไขปัญหาแบบ positive นะฮะใช้คิดบวกใช้พลังงานบวกแก้ไขปัญหาทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยนะฮะ ใน ปี 2024 นี้จะเป็นปีที่ตัวคุณเองเนี่ยจะกล้าหาญนะจะยืดหยัดขึ้นในการทดลองสิ่งใหม่ๆของตัวคุณไม่ว่าจะในเรื่องของงานในเรื่องของความสัมพันธ์คุณเองจะต้องไปในทัศนคติที่ดีคุณเองจะต้องไปในทัศนคติที่เป็นบวกคิดบวกนะครับผมซึ่งจะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นและจะช่วยให้คุณเองประสบความสำเร็จ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูในแต่ละเดือนนะครับผมในแต่ละเดือนของปี 2024 นะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม <coughs> มีอะไรบ้างที่คุณเองจะสามารถคาดหวังในภาพรวมนะฮะอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยตัวคุณเองจะมีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใดเข้ามาหาตัวคุณนะครับ <coughs> One โอเค โอเค สำหรับเดือนแรกนะฮะเดือน โอเคเดือนมกรานะครับผม ในเดือนมกราเนี่ยคุณได้ Eight of Pentacles นะฮะโอ้โหสมกับเป็นเริ่มต้นปีที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะ Eight of Pentacles นะฮะพูดถึง Pentacles รู้อยู่แล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอสังหาริมทรัพย์ ผมรู้สึกว่าในช่วง เดือนมกราเนี่ยตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะหรืออาจจะได้ทำธุรกรรมบางอย่างทำธุรกิจบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สิน ผมมองว่า Eight of Pentacles เนี่ยไล่ไปตั้งแต่ธุรกิจเล็กๆ เริ่มต้นทำของชำ groceries หรืออะไรพวกนี้ไปจนถึงธุรกิจใหญ่ๆ หรือการเริ่มลงทุนอาจจะเป็นเรื่องของหุ้น อาจจะเป็นเรื่องของการที่ดินบางส่วนของพวกคุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงเวลาของเดือนมกรานี่เองนะฮะเพราะผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Eight of Pentacles เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยตัวคุณเองจะได้จับเงินนะฮะก้อนใหญ่พอสมควรนะ หรือไม่ก็อาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการเขาเรียกอะไรดี ยื่นกู้นะครับผมหรือเริ่มต้นการลงทุน ซึ่งเป็นจุดเวลาที่เป็นเดือนที่ hustling bustling หรือคุณเองจะ วุ่นวายอยู่กับเรื่องของการเงินของคุณนะฮะ โอเค ต่อไปนะฮะ ในเดือนที่ 2 ของปี 2024 นะฮะ คุณได้ King of Swords นะครับผม โอเค คุณได้ King of Swords King of Swords เป็นสถานการณ์ที่โอเคเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดสินใจนะฮะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตัวคุณเองจะมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญนะครับผม ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะต้องตัดสินใจโดยที่ใช้เหตุผลเป็นหลัก เพราะว่า Swords คืออะไรครับผม Swords คือธาตุลม คือความคิด คือไอเดีย คือ logic คือเหตุและผลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังในเดือนที่ 2 ที่จะตัดสินใจอะไรในเรื่องของ เอาอารมณ์มาเป็น เกณฑ์นะครับผมไม่ว่าจะในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการลงทุนนะให้ตัดสินใจบนพื้นฐานของเหตุผล ให้ตัดสินใจบนพื้นฐานของสิ่งที่ชัดเจนและถูกต้องเท่านั้น เพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่ตัวคุณเองตัดสินใจโดยไม่ได้ใช้เหตุผลเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผลเสียในอนาคตได้นะครับผมในเดือนที่2นะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่นะเดือนกุมภานะครับผม February ของคุณนะฮะ ต่อไป เดือนที่3นะฮะ เดือนที่ 3 ของปี 2024 นะครับผม คุณได้เดือนมีนา Six of Swords นะฮะโอเค Six of Swords เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่อาจจะเดินทางนะมีการเดินทางไปต่างประเทศ เดินทางโยกย้ายนะครับผม โยกย้ายงานนะฮะบางคนอาจจะย้ายบ้าน บางคนอาจจะย้ายไปต่างจังหวัด บางคนอาจจะย้ายประเทศนะฮะหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การเขาเรียกอะไรเดินทางนะครับผมบางส่วนผู้คุณอาจจะเดินทางเพื่อเขาเรียกอะไรไปท่องเที่ยว หรือว่าบางส่วนของคุณอาจจะเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของงานนะฮะ Six of Swords ผมมองว่าเป็นการเดินทางที่เขาเรียกว่า ครั้งใหญ่เป็นการเดินทางที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ เพราะว่า Six of Swords คือการจากที่หนึ่งมาแล้วไปเริ่มต้นอะไรจากที่หนึ่งนะผมรู้สึกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะเป็นเรื่องของสถานที่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจ หรือว่าเป็นเรื่องของการย้ายเขาเรียกอะไรย้าย ถ้าคุณเรียนอยู่ก็จะเป็นการเหมือนกับคุณย้าย คณะย้ายสาขาอะไรแบบนั้น ถ้าเกิดคุณทำงานอยู่ก็จะเป็นเรื่องของการแบบย้ายงานนะฮะหรือแม้กระทั่งอาจจะถ้าเกิดใครทำเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องทั้งเรื่องของครอบครัวของคุณ หรือว่าเรื่องของการงานของคุณก็คือย้ายไปผมรู้สึกว่าย้ายไปต่างที่ต่างถิ่น ย้ายไปต่างประเทศแบบนั้นนะฮะมีเกณฑ์ตรงนั้น มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวีซ่านะครับมีเรื่องของการเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวเรื่องของเอกสาร หรือว่าเตรียมตัวเรื่องของเงินทุนเงินรอนให้ดีๆนะฮะ เพราะผมรู้สึกว่านี่คือโอกาสครั้งสำคัญของตัวคุณนะครับผม เป็นไงฮะ quarter แรกของปี 2024 นะครับผมมา เราไปกันต่อนะฮะ ต่อไป เดือน เมษายนนะครับผม April นะฮะ คุณได้ Two of Cups โอเค Two of Cups นะฮะ ในปี 2024 เดือนเมษายน คุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ที่ถูกใจนะครับผม ถ้าใครโสดก็อาจจะเป็นช่วงเวลาเป็นเดือนที่ตัวคุณเองอาจจะเจอใครเจอในงานสงกรานต์เหรอ <laughs> ไปเล่นน้ำแล้วไปเจอนะครับผม พูดก็พูดอย่างนั้นไปนะฮะผมเคยเจอคนที่คือผมเจอคนที่ถูกใจเนี่ยในการเขาเรียกอะไรในการไปเล่นสงกรานต์ของผมด้วยนะฮะ นะครับก็ถูกใจขนาดที่ ก็ชวนออกไปกินข้าวชวนออกไปกินข้าวชวนออกไปดูหนังชวนออกไปดูหนังชวนออกไปทำนู่นทำนี่ด้วยกันนะฮะสุดท้ายก็ชวนกันไปแต่งงาน <laughs> นะครับผม โอเคอ่ะ Two of Cups นะฮะผมรู้สึกว่าเป็นเดือนที่ตัวคุณเองจะได้เจอ หรือทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะก็ชุ่มชื่นใจสำหรับคนโสดใช่ไหมหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็อาจจะแน่นแฟ้นมากขึ้น หรือมีเรื่องที่อาจจะต้องไปจัดการนะครับผมในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเดือนเมษายนนะฮะ มั่นหมายนะครับผมรวมไปถึงผมรู้สึกว่า รวมไปถึงเรื่องของการทำอะไรบางอย่างให้มันเป็นเขาเรียกว่ามี commitment หรือว่ามีคำมั่นสัญญานะฮะอย่างเช่น มั่นหมายแต่งงานนะฮะหรือว่ามีเรื่องของการพูดคุยระหว่างครอบครัวเรื่องของสินสอดเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ต่อไปเดือนที่ 5 เดือนที่ 5 ของปี 2024 คุณได้ The Lovers นะฮะโอเค ในเดือนที่ 5 เดือนพฤษภานะครับผมเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆที่คุณเองจะเจอคนที่ผมรู้สึกว่า ชีวิตของคุณเนี่ยมันค่อนข้างต่อเนื่องในปี 2024 นะฮะแน่นอนว่าแต่ละคนอาจจะมีส่วนผสมหรือส่วนประกอบของพลังงานเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ว่าภาพรวมที่มันจะเด่นชัดเอาภาพกว้างๆเลยนะฮะ เพราะรายละเอียดเนี่ยจะเป็นในแต่ละบุคคลนะครับผมก็ซึ่งจะแตกต่างกันไปแต่ว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยเมนะครับผมเดือนพฤษภาThe Lovers คุณได้ The Lovers อันที่หนึ่งเลยนะฮะสำหรับคนโสดคุณเองอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจอาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผูกพันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดสินใจให้ดีๆนะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้ถ้า The Lovers แล้วเนี่ยเข้าแล้วออกยากนะครับผม คือเดินหน้าอย่างเดียวนะครับผมอาจจะมีเรื่องของ commitment อาจจะไปเรื่องของเรื่องของเรื่องลูกเรื่องของภาระผูกพันหลังจากนี้นะครับผม ก็ผมรู้สึกว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีที่ทำเรื่องใหญ่ๆในเรื่องของความสัมพันธ์เช่นแต่งงานมั่นหมายนะครับผมซื้อบ้านนะฮะ ตกลงปรงใจมีลูกหรืออาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการมีลูกนะฮะโอเค ต่อไปเดือนที่6นะครับผมเดือนที่6เดือนมิถุนายนนะฮะวันเกิดใครบ้างนะครับผมวันเกิดใครบ้าง <laughs> โอเคเดือนเกิดใครบ้างอ่ะ Princess of Pentacles นะฮะกลับมานะครับกระชาก <laughs> วิญญาณกระชากอารมณ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมากันในเรื่องของการเงินอีกครั้งในเดือนมิถุนายนนะครับผม Princess of Pentacles เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอาจจะต้องกลับมาทบทวนแผนการเงินแผนการลงทุนนะฮะอาจจะมีการถอยนะครับผมถอยหลังขายทรัพย์สินหรือว่าขายหุ้นหรือขายอะไรสักอย่างหนึ่งไปเพื่อทบทวนสิ่งไหนที่โอเคในการลงทุนสิ่งไหนที่ไม่โอเคในการลงทุนมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องของการลงทุนเพิ่มมีการเรื่องของการทำกำไรนะฮะหรือว่าตัดขายขาดทุนออกไปหรืออะไรแบบนี้ขายอสังหาริมทรัพย์ก็มีเกณฑ์ที่จะ จบในรอบนี้นะครับผมต่อไปนะฮะเรามาถึงครึ่งปีแล้วนะฮะโอเคไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผมเดี๋ยว อ่ะเดือนที่7นะฮะเดือน เขาเรียกอะไรเดือน July เดือนกรกฎาคมนะฮะกรกฎาคมคุณได้ Seven of Cups โอเค Seven of Cups เป็นสถานการณ์ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่หลากหลายผมรู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองอาจจะไปงานที่เป็นงานเฉลิมฉลองนะฮะมากหน้าหลายตา มีคนเจอคนพบปะคนมากมายนะฮะเป็นช่วงเดือนที่เหมาะมากๆสำหรับการทำ connection ของคุณการทำเขาเรียกอะไรการเข้าสังคมพบปะเพื่อนฝูงนะ ผมรู้สึกว่าใน Seven of Cups เนี่ยเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะคลึกครื้นนะฮะสำหรับตัวคุณพอสมควรเดือนกรกฎาเนี่ยตัวคุณเองจะได้เจอคนที่เขาเรียกมี เขาเรียกอะไรดีมีในสิ่งที่คุณต้องการช่วยเหลือคุณได้ในเรื่องของการงานช่วยเหลือคุณได้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะรวมถึงอาจจะเจอกัลยาณมิตรที่โอเคที่ดีด้วยพลังงานของ Seven of Cups นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังแล้วกันนะฮะสำหรับชาวราศีไหนที่ค่อนข้างที่จะคือมีดาวสำหรับตัวบุคคลแล้วกันตัวบุคคลใครก็แล้วแต่ที่มีดาวที่ เพื่อนตกอยู่ในเรือนอริหรือว่าคนที่ เหมือนกับ มีคนภายนอกส่วนใหญ่มักจะเป็นอริอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าในเดือนกรกฎาเนี่ยจะเป็นเดือนที่ตัวคุณเองจะเขาเรียกอะไรเจอคนมากหน้าหลายตานะครับผมโอเคไหมต่อไปนะฮะเดือนสิงหานะครับเดือนที่8นะครับผมโอเค Four of Pentacles เดือนนี้เป็นเดือนที่โอเค คุณเองอาจจะต้องรัดเข็มขัดนะฮะหรือว่าคุณเองอาจจะต้อง ตัดสินใจเรื่องของเงินอีกครั้งนะครับผมเป็นเรื่องของการจัดการค่าใช้จ่ายของตัวคุณเป็นเรื่องของการลงทุนซื้ออะไรใหญ่ๆใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องตัดสินใจอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะฮะครั้งหนึ่งด้วยพลังงานของ Four of Pentacles ผมรู้สึกว่า ใน จะมีตัวเลือกเข้ามานะครับผมแล้วจะเป็นตัวเลือกที่ตัวคุณเองตัดสินใจค่อนข้างยากนะ อาจจะทำให้เขาเรียกอะไรดีถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยตัดสินใจค่อนข้างยากหรือถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเงินเรื่องของการเงินตรงนั้นนะฮะหรือคุณเองอาจจะต้องใช้เงินในการจัดการความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะครับผมโอเคไหม <coughs> ต่อไปนะฮะเดือนที่ 9 แล้วนะครับผมไปอย่างรวดเร็ว <laughs> เดือนกันยานะฮะ September คุณได้ The Strength นะฮะเดือนนี้ทั้งเดือนเป็นเดือนที่ตัวคุณเองจะถูกทดสอบสภาวะของจิตใจสภาวะของอดทนนะฮะเริ่มในเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะต้อง มีเกณฑ์อยู่คนเดียวหรือว่ามีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคู่อาจจะต้องระมัดระวังเดือนกันยานิดนึงนะฮะผม เดือนกันยาอันตรายนะฮะ The Strength เป็นสถานการณ์ที่เป็นเดือนที่ตัวคุณเองต้องพิสูจน์อะไรบางอย่างให้อย่างเช่นท่านในเรื่องของความสัมพันธ์ก็พิสูจน์ตัวตนในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณท่านเรื่องของการเงินก็ค่อนข้างที่จะท้าทายตัวคุณเองเพราะว่าเหมือนกับจะมี การเขาเรียกอะไรรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเข้ามานะครับผมหรือ The Strength อีกอย่างหนึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะรู้เลยว่าเฮ้ยสิ่งนี้สำคัญและสิ่งนี้ไม่สำคัญนะฮะคือมันเป็น คุณเองจะได้เห็นบททดสอบแล้วคุณเองจะได้รู้ว่าอ๋อโอเคสิ่งนี้เนี่ยมันดีเพราะอะไรคือคุณเองจะเห็น สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการเงินเรื่องของการงานเนี่ยอย่างชัดเจนก่อนหน้านี้อาจจะเป็นหมอกหมอกอาจจะเป็นคลุมเครืออาจจะเป็นเขาเรียกอะไรดี เทาๆ แต่ว่าในเดือนกันยาเนี่ยคุณจะเห็นมันเป็นดำหรือขาวเลยคือชัดเจนขึ้น และจะช่วยให้ตัวคุณเองตัดสินใจได้ง่าย แต่ที่แน่ๆนะครับผมคือเหงื่อมันไม่หวานแน่นอน เพราะฉะนั้นการถูกทดสอบหรือการเจออุปสรรคเนี่ยก็จะทำให้ตัวคุณเองแข็งแกร่งขึ้น แล้วคุณเองนะฮะจำไว้ว่าถ้าเกิดคุณเหน็ดเหนื่อย คุณท้อแท้ได้ แต่อย่าท้อถอย โอเคไหมฮะ ต่อไปนะฮะเดือนโทษทีตุลานะฮะเดือนที่ 10 เดือนที่ 10 ของตัวคุณคุณได้ Four of Swords นะฮะเป็นเดือนที่คุณเองอาจจะต้องใช้เวลาในเรื่องของเยียวยาจิตใจหรือพักผ่อนนะฮะมีบางส่วนของพวกคุณนะฮะผมจัดไว้เลยเดือนตุลาไปเที่ยวนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเดือนตุลาค่อนข้างที่จะ เป็นช่วงที่เหมาะพอดีในเรื่องของการเที่ยวนะฮะถ้าคุณอยู่ไทยนะครับผมเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่าที่พักอะไรค่อนข้างถูกเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของปลายฝนต้นหนาวนะฮะถ้าคุณชอบภูเขาไปเขาค้อช่วงนี้คุณเองจะเห็น ทะเลหมอกได้ง่ายเพราะฝนมันตกเยอะแล้วก็อากาศมันเริ่มเย็นขึ้นนะฮะเย็นขึ้นเนี่ย ที่ไทยเย็นขึ้นก็คือร้อนอยู่นั่นเองนะฮะก็คือยังร้อนอยู่นะครับผม ถามว่า Four of Swords เนี่ยในเรื่องของ ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องของการพักใจเป็นเรื่องของการ relax เป็นเรื่องของการไปเที่ยวนะฮะ บางคนก็ถ้าเกิดเจออะไรหนักๆมาโดนทดสอบอะไรหนักๆจากเดือนที่ 9 เรื่องของ The Strength ไปเนี่ยเดือนที่ 10 คุณพักผ่อนคุณปล่อยวางนะฮะเป็นช่วงเวลาที่คุณเห็นแล้วว่าโอเคคุณจะได้เห็นว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณเอง ยึดถือไว้หรือว่า hold on ไว้หรืออะไรแบบนี้มันมีคุณค่ากับคุณมากน้อยแค่ไหนอย่างเช่นเหมือนกับตัวคุณเองยึดถือ ทรัพย์สินอะไรบางอย่างไว้ตัวคุณเองจะรู้แล้วว่าอ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่าทรัพย์สินนี้มีประโยชน์กับตัวคุณหรือไม่มีประโยชน์กับตัวคุณยึดถือบุคคลคนนี้ไว้ มีประโยชน์กับตัวคุณหรือไม่มีประโยชน์กับตัวคุณนั่นเองนะครับเป็นช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่าคนที่เป็นธาตุอ่อนอย่างเช่นธาตุลมนะครับผมหรือว่าธาตุไฟนะฮะ ธาตุอ่อนทั้งหลายเนี่ยจะเปลี่ยนใจในช่วงเวลานี้เดือนตุลานะครับผม ต่อไปนะฮะเดือน พฤศจิกานะ November นะ This is my November คุณได้ The Star โอเคเป็นเดือนที่ แจ่มใสเจิดจรัสที่สุดในบรรดาเดือนของ ปี 2024 เพราะว่า The Star หมายถึงคุณเองเห็นเป้าหมายชัดเจนคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรคุณรู้ว่าอะไรไม่ใช่เป้าหมายคุณ สามารถตัดสินใจได้อย่างชัดเจนเหมือนกับอะไรดีเหมือนกับคุณเองอยู่ใน อุโมงค์นะครับคุณเห็นคุณอยู่ในอุโมงค์อุโมงค์มันมืดหมดไม่มีไฟอะไรเลยแต่คุณเห็นแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์เส้นเดียวซึ่งจุดนั้นแหละมันเหมือนกับ tunnel vision หรือว่าเป็นเหมือนกับ ทัศนวิสัยของอุโมงค์ที่คุณจะเห็นว่า โอเคเป้าหมายของคุณคืออะไรแล้วคุณเองจะเดินไปจุดนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่ะ เดือนสุดท้ายของปีนะฮะ เดือนธันวานะครับในปี 2024 นะฮะ ตัวคุณเองคุณได้อะไรครับผม Ten of Wands นะฮะ โอเค สมกับเป็นเดือนสุดท้ายของปี เพราะว่านี่คือปีเดือนที่ในปี 2024 ที่คุณจะขมวดปมภาระอะไรต่างๆ ผมรู้สึกว่าเดือนธันวานี้จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างหนักสำหรับตัวคุณสักหน่อยนะฮะ มีภาระหน้าที่มากขึ้น มีตำแหน่งหน้าที่การงานมากขึ้น ถ้าจะถูกโปรโมท ถ้าจะมีการเกณฑ์การเลื่อนขั้น จะมีข่าวดีในช่วงเดือนธันวาของปี 2024 นะฮะ เป็นช่วงที่ตัวคุณเองค่อนข้างทำงานหนัก เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองมีความรับผิดชอบ มี ผมรู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะเจอ แรงปรารถนาหรือ passion ของคุณด้วยว่าคุณเองอ่ะอยากจะ plan หรืออยากจะทำอะไรต่อไปนะครับผมในปีหน้าๆนั่นเองนะและนั่นคือพลังงานที่ผมอ่านในส่วนของปี 2024 นะครับผมจะนำสิ่งใดมาบ้าง ผมเห็นเรื่องของ spiritual growth เรื่องของการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณ ผมเห็นเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองของในเรื่องของการเงินของคุณ รวมทั้งหน้าที่การงาน รวมทั้งจิตใจของตัวคุณ และรวมไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ โอเค และยังไงก็แล้วแต่ถ้าต้องการปรึกษาส่วนตัวก็ add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะ ติดต่อสอบถามเรื่องของกำไล Amethyst นะครับผมก็ MORPONG 999 นะครับผม และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโชคดี เทวารักษ์